รู้สึกเหนื่อยมากกว่าปกติการเดินเล็กน้อยก็จะเหนื่อย ทำให้
หลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยมีสาเหตุได้จากหลายอย่างนะครับ กลุ่มที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นก็จะเป็นกลุ่ม
รู้สึกเหนื่อยมากกว่าปกตินะฮะการเดินเล็กน้อยก็จะเหนื่อยตอนแรกก็ยังสองจิตสองใจว่าเอ๊ะเพราะเราอายุเยอะขึ้น น้ำหนักมากขึ้นแต่ก็ตัดสินใจมาพบคุณหมอค่อนข้างกังวลใจพอสมควรเพราะว่าพอทราบมาว่าถ้าเกิดอาการประเภทนี้นะฮะอาจจะต้องทำบายพาส คุณหมอได้อธิบายในการรักษานะฮะขั้นตอนการรักษาว่าจะส่งเครื่องมือสวนเข้าไปในเส้นเลือดนะฮะแล้วก็ทำการกอหินปูนออกผมค่อนข้างจะมั่นใจในคุณหมอสมบูรณ์นะฮะเพราะว่าคุณหมอได้อธิบายขั้นตอนการรักษาค่อนข้างจะละเอียดในขบวนการรักษาคุณหมออธิบายขั้นตอนในการรักษาว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วพยายามให้กำลังใจกับผม <laughs> ซึ่งว่าไม่ต้องกังวลมากรู้สึกตัวตลอดฮะอันนี้มีการคุยกับคุณหมอแล้วก็ดูมอนิเตอร์คุณหมอกับเจ้าหน้าที่น่ารักมาก อาการที่เหนื่อยเนี่ยนะฮะดีขึ้นชัดเจนเลยคุณหมออธิบายว่าเหมือนกับสายยางตันนะฮะเราได้ทะลวงสิ่งอุดตันออกไปจากสายยางแล้วเหมือนกันเลยในเคสเส้นเลือดที่กอหินปูนออกไปเนี่ยนะฮะพอกอออกไปก็จะดีเลยสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติไม่ต้องพักฟื้นนานนะครับอย่างเช่นคุณหมอสมบูรณ์ที่โรงพยาบาลบางปะกอก9อินเตอร์เนี่ยนะสามารถจะรักษาได้ในเคสของผมเนี่ยนะฮะณปัจจุบันเนี่ยหลังจากการรักษา3เดือนเนี่ยผมสามารถเดินออกกำลังกายตอนเช้าได้5กิโล happy กับสุขภาพณตอนนี้มากนะครับ
หลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยมีสาเหตุได้จากหลายอย่างนะครับ เช่นจากลิ่มเลือด จากไขมัน รวมถึงจากหินปูน ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้อย่างง่ายๆหน่อยนะ เช่น สิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยเวลาที่เกิดการเสียหาย มีการชำรุดเนี่ยเวลาซ่อมแซมเราก็จะมีการซ่อมแซมโดยอุปกรณ์หลายอย่างนะครับ หนึ่งในนั้นคือการทำให้โครงสร้างแข็งแรงขึ้น จะเป็นการใช้เอาพวกกลุ่มของหินปูนเนี่ยมาช่วยเกาะ แต่ถ้ามันมากเกินไปอยู่ในตำแหน่งที่อาจจะก่อให้เกิดการตีบก็จะส่งผลให้หลอดเลือดหัวใจตีบได้ แต่กลุ่มที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นที่จะมีการซ่อมแซมจากหินปูนไปเกาะมากเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดต่างๆนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น โรคเบาหวาน โรคไตวายเรื้อรัง รวมจนถึงภาวะใดๆก็ตามที่ทำให้เกิดการอักเสบในหลอดเลือด หลอดเลือดหัวใจตีบในกรณีที่ตีบมากเนี่ยการรักษาหลักๆมี 2 วิธีคือทำบอลลูนใส่ขดลวดผ่านสายสวนหัวใจและการผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจหรือการทำบายพาสในกรณีที่มีหินปูนหนาทำให้เกิดการตีบหนักหากว่าจะทำบอลลูนใส่ขดลวดจำเป็นจะต้องมีเครื่องมืออุปกรณ์เฉพาะที่ช่วยในการกรอหินปูนเราอาจจะเคยได้ยินชื่อเช่นเครื่องกรอหัวกากเพชรเครื่องกรอฝังเพชรเครื่องกรอหัวเคลือบเพชรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคืออุปกรณ์เครื่องมือเดียวกันทั้งสิ้นนะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้ในการกรอหินปูนในการรักษาหินปูนหนาในหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมีเพียงอุปกรณ์นี้ชนิดเดียวเท่านั้น ที่เห็นเป็นท่อสีแดงๆชมพูนี้คือหลอดเลือดหัวใจนะครับและที่เพิ่งปรากฏขึ้นณขณะนี้เลยคือหินปูนที่อยู่ในหลอดเลือดหัวใจที่ทำให้เกิดการตีบของหลอดเลือดหัวใจตามขั้นตอน ตัวหัวกรอกากเพชรจะถูกใส่เข้าในหลอดเลือดหัวใจ ตัวหัวกรอที่กำลังเห็นอยู่ณตอนนี้ จะทำการกรอ หินปูนที่อยู่ในหลอดเลือดหัวใจให้น้อยลง จนถึงระดับที่สามารถทำการขยายบอลลูน และใส่ขดลวดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าหากไม่ทำการกรอหินปูนออก บอลลูนอาจจะขยายได้ไม่ดี ขดลวดอาจจะถ่างขยายได้ไม่ดีและทำให้ผลการรักษาไม่ดี หลังจากที่กรอหินปูนออกแล้ว และทำการขยายบอลลูนแล้ว เราก็จะทำการถ่างขยายขดลวดใส่ลงไปในหลอดเลือดหัวใจนะครับ ก็จะได้ผลการรักษาที่น่าพอใจ ตามในภาพการ์ตูนนี้นะครับ ถ้าหากว่าสามารถใช้อุปกรณ์นี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้สำเร็จในการทำบอลลูนใส่ขดลวดเพิ่มขึ้นได้อย่างน่าพอใจครับผม หลักการของเครื่องกรอหัวกากเพชรเนี่ยก็คือตัวหัวกรอเนี่ยมันจะมีกากเพชรอยู่นะครับแล้วก็จะใช้ความเร็วในการหมุนของหัวกรอสูงมากๆทีนี้การกรอที่ความเร็วสูงมากเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่ว่าสามารถกรอได้สูงสุดที่ความเร็วเท่าไหร่ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกันนะครับเช่นเราอาจจะมีเครื่องเสียงเนาะเคยมีเครื่องเสียงกันพอเราเปิดปุ่มปรับเสียงจนกระทั่งเร่งเสียงได้สูงสุดเนี่ยก็หมายถึงว่าเครื่องเสียงของเราก็จะเร่งเสียงได้เท่านี้แล้วกรณีเคสคนไข้รายเนี่ยเราปรับความเร็วของหัวกรอจนถึงความเร็วสูงสุดที่เครื่องนี้สามารถทำได้แล้วแต่อุปกรณ์ยังไม่สามารถกรอหินปูนจนผ่านหินปูนนั้นไปได้นั่นหมายความว่าไม่สามารถทำได้สำเร็จด้วยความเร็วที่มากที่สุดที่เครื่องนี้สามารถทำได้ถ้าหากว่าทำไม่สำเร็จคนไข้คนนี้ต้องผ่าตัดทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจหรือบายพาสเท่านั้นด้วยความที่ผมเองก็มีประสบการณ์ในการใช้อุปกรณ์นี้มามากพอสมควรนะก็มีเทคนิคเฉพาะตัวจนกระทั่งสามารถทำให้หัวกรอเนี่ยกรอหินปูนออกได้ผ่านได้สำเร็จแล้วก็สามารถทำบอลลูนใส่ขดลวดได้ผลที่น่าพอใจในที่สุดครับ ก็อยากจะฝากถึงทุกท่านนะครับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันเนี่ยมี2แบบนะก็คือทั้งแบบเรื้อรังและแบบฉับพลันจริงๆเรามีข้อมูลเหล่านี้เคยนำเสนอไปแล้วนะครับสามารถดูได้ในลิงก์ที่เราจะมีแนบเอาไว้นะครับถ้าหากว่ารู้เนิ่นๆได้รักษาได้แต่เนิ่นๆน่ะดีที่สุดการตรวจประจำปีเพื่อที่จะทราบว่ามีปัจจัยเสี่ยงใดๆบ้างจะสามารถทำให้เราสามารถป้องกันได้แต่เนิ่นๆในขณะเดียวกันถ้าหากมีอาการแล้วอย่าชะล่าใจครับให้มาพบแพทย์เนาะแม้ว่าจะเป็นโรคแล้วก็ตามแต่ที่ยังเป็นในระยะที่ยังไม่ได้หนักมากเนี่ยการรักษาก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากที่สุดนะครับ
หากท่านใดกำลังประสบปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดโรคตั้งแต่เนิ่นๆ สามารถเข้ามาปรึกษาหรือรับการตรวจคัดกรองเพื่อหาสาเหตุของโรคได้ที่โรงพยาบาลบางปะกอก9 International ได้เลยนะคะ